เป็นลำดับต่อไปค่ะในภาคเช้านะคะ ส่วนในภาคค่ำค่ะที่บริเวณศาลหลักเมืองนะคะ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้น
ขณะนี้ท่านประธานในพิธีกำลัง จุดธูปเทียน
ตุ พุทธัสสะวนกาโรอายัมมทันตา ลำดับจากนี้นะ อันดับแรกก็จะเป็นการชุมนุมเทวดาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะวะตุ มิเขต เตม
สุวรรณสุจริต ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์อหังวันทามิ คามะโพชกะเทวัง สหสิไลยเกนะสโภชนานิสอุทกวรานิ สุสุราปานานิจ ข้าแด่เจ้าพ่อหอเจ้าบ้าน พร้อมด้วยทหารเอก
ท่านรองผู้ราชการจังหวัดปักธูปด้านหน้าหอเจ้าบ้านค่ะ สักการะเฉพาะเครื่องสังเวยมีท่านประธานและท่านนายก สังเวยแด่หอเจ้าบ้านนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล หลังจากนั้นนะคะท่านก็จะได้นั่งพักสักครู่นะคะเพื่อรอให้ทาง เทพยดานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้มารับเครื่องสังเวยเสร็จแล้วก็จะได้กล่าวลาเครื่องสังเวยเป็นท่านแขกผู้เกียรติสักการะองค์อนุสาวรีย์พญาชัยสุนทรเป็นลำดับต่อไปก่อนที่จะได้มานั่งรอทำพิธีลาเครื่องสังเวยนะคะ
ขอส่วนเกิน ที่เป็นมงคลนี้ด้วยเถิด ครับเสร็จแล้วครับแค่นี้
เรียกเพราะเลยนะ